สิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้เรายังคงมาดูแลครับพี่น้องอยู่ที่หมู่ห้าบ้านชำม่วงตำบลชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนักการเกษตรท่านนี้ครับปลูกสวนทุเรียนในอดีตนั้นท่านปลูกสวนทุเรียนผสมกับเงาะทุเรียนก็มีอายุยี่สิบกว่าปีนะครับมีบางต้นก็สามสิบปีนะครับแล้วก็มีเจ็ดปีด้วยท่านบอกว่าปลูกรวมกับเงาะปรากฏว่าเงาะชอบน้ำทุเรียนตอนออกดอกไม่ชอบน้ำเลยตัดเงาะทิ้งเหลือแต่ทุเรียนล้วนๆท่านบอกว่าทำแล้วก็เรียกว่าได้ผลผลิตกระท่อนกระแท่นแต่พอมาเจอเวอร์แพนนั้นนะครับสามเกลอตอนปลายปลายปีหกหกปรากฏว่าก็ยังได้ผลผลิตมาถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับปีถัดมาก็ใช้มาโดยตลอดในปีหกเจ็ดปรากฏว่าไปกระทบแรงได้มาหกร้อยกิโลแต่เป็นหกร้อยกิโลที่เจ้าอื่นเขาไม่มีนะครับก็หมายความว่าสามเกลอเวอร์แพนช่วยประคับประคองมาถึงหกร้อยกิโลที่สำคัญครับปีนี้เข้าเดือนพฤศจิกาท่านบอกว่าปีนี้มีแค่นี้มียี่สิบปีเจ็ดปีเขาบอกว่าเขาจะทำให้ได้เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ครับเจ้าของสวนแห่งนี้ช่วยบอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับ
สวัสดีครับผมแปะวัฒนชัยเทียนทองครับบ้านชะม่วงหมู่ห้าครับผม
พี่แป๊ะครับช่วยเล่ารายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับว่าสวนแห่งนี้ทำไมมันแตกต่างกันทั้งเรื่องของอายุทุเรียนแตกต่างถึงการดูแลรักษาแตกต่างถึงวิธีการที่ว่าทำไมปลูกไม่เป็นแถวเป็นแนวช่วยชี้แจงหน่อยนะครับ
แต่ก่อนนะครับปลูกทุเรียนเนี่ยจะปลูกผสมกับเงาะนะครับปลูกไปเรื่อยๆมาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วพอทำไปเงาะมันไม่ชอบน้ำก็เลยตัดออกพอทุเรียนเนี่ยว่าช่วงดอกเนี่ยมันให้น้ำไม่เหมือนกันก็เลยตัดสินใจราคาทุเรียนดีกว่าก็เลยปลูกทุเรียนครับผม
ตัดเงาะทิ้งซะถือว่าเงาะก็มาขัดขวางเรื่องของรายได้ของเราถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ดูแลกันแตกต่างกันมาอยู่ด้วยกันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องใช้นู่นใช้นี่นะครับ
ครับอาจารย์
หลากหลายปัญหาเข้ามาตอนนี้ทุเรียนของเราเนี่ยครับอายุยี่สิบปีนี่มันมีกี่ต้นครับเนี่ย
ยี่สิบปีนี้มีอยู่สิบเอ็ดต้นครับ
ผมแล้วก็เจ็ดปีแล้วครับ
มีอยู่เก้าต้นครับ
อ๋อครับผมเจ็ดปีมีอยู่เก้าต้นนะครับก็หมายความว่ามันแตกต่างกันด้วยอายุแล้วเราดูแลยังไงครับตอนแรกๆอ่ะ
ทีแรกเราก็ใช้เวอร์แพนเนี่ยครับฉีดทุกเจ็ดวัน
ตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกนะครับเริ่มมาจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือหกร้อยกิโลครับ
จาก หนึ่งพันแปดร้อย มาหกร้อยกิโลด้วยเรื่องอะไรครับในเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างนี้
ปัญหาอากาศครับร้อนร้อนมากครับร้อนกระทบแรงครับ
กระทบแรงนะครับแต่ละสวนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ สวนอื่นนี้แทบจะไม่ได้เลยครับหลายสวนครับผลผลิตตกต่ำมากครับช่วงนั้น
แต่ว่าทุกอย่างของเรายังช่วยประคับประคอง
ใช่ครับอาจารย์
พี่แป๊ะคิดว่ายังไงเรื่องนี้ฮะ
ที่ดูจากการดูแลของต้นไม้แล้วดีมากครับผม
อืมครับเรามาใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่หรือที่ว่าสูตรใหม่เนี่ยต่อจากไหนเวลาไหนครับ
ประมาณช่วงพฤศจิกายนนี้ครับคือเป็นการแนะนำจากของพี่อวบเริ่มสะสมอาหารครับก็เลยเอามาฉีดเรื่อยๆครับทุกเจ็ดวัน
ตัวนวัตกรรมใหม่นะ
ใช่ครับอาจารย์
โอ้แล้วเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ใช้สะสมอาหารนี่คือใช้เวอร์แพนนี่สิบช้อนครับแต่ก่อนเนี่ยของไคโตซานเนี่ยจะเป็นสูตรน้ำพอปรับมาเป็นผงก็ใช้หนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรครับผม
อ๋อ ก็ถือว่ามีการปรับเพราะตอนนี้ของเราเป็นสูตรโอลิโกเมอร์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เป็นชนิดผง แล้วตอนนั้นพอเราพ่นไปสักกี่ครั้งเราถึงเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับในต้นทุเรียนของเรา
ตั้งแต่ก่อนที่จะปีตาปูตาปาครับเราเริ่มเห็นผลว่ามันพัฒนาขึ้นเร็วมากครับอาจารย์
คำว่าพัฒนาเร็วคือเราดูยังไงครับถึงเรียกว่าพัฒนาเร็ว
จากการขยับมาตาปูตาปาเริ่มมาเป็นดอกเนี่ยคือใช้เวลาระยะไม่เกินสิบวันนะครับแล้วก็ดอกมันเพิ่มขึ้นมากครับ
นี่ก็หมายความว่าทุเรียนยี่สิบปีที่เรามีอยู่สิบเอ็ดต้นนี่ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ทุเรียนเจ็ดปีที่เรามีอยู่เก้าต้นเนี่ยเพราะความแตกต่างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราพ่นยังไงที่มันเห็นความแตกต่างตรงนั้นครับ
ช่วงแรกๆนี่คือจะสะสมอาหารทางใบก็คือจะพ่นทางใบแต่พอช่วงนี้ก็คือจะพ่นใต้ท้องกิ่งอย่างเดียวครับผม
ครับ ต้นโตเราก็พ่นใต้ท้องกิ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ต้นเล็กก็พ่นใต้ท้องกิ่งเหมือนกันพอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าแค่สิบวันก็เห็นมีดอกฟูขึ้นมาแล้วถูกไหมครับแล้วขนาดเนี้ยมันทุกต้นไหมไอ้ต้นยี่สิบปีที่ว่าสิบเอ็ดต้นเนี่ยและไอ้ต้นเจ็ดปีอีกเก้าต้นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ใช่ครับ ครับ ครับ ที่ดูตั้งแต่ต้นแต่ละต้นเนี่ยคือยี่สิบกับเจ็ดต้นนี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ออกครับออกทุกต้นครับออกทุกต้นครับผมออกทุกต้นเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหแล้วบางต้นเนี่ยเรามองว่าถ้าปีนี้จากที่เจอประสบปัญหาภัยแล้งอ่ะแล้วก็ที่ปีนี้เราคาดการณ์ยังไงเนี่ยถ้าเอาเจ็ดปีก่อนเคยออกมาแล้วถูกไหมครับปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองของเขา
ใช่ครับ
ถ้าเขาจะออกครั้งเนี้ยเราจะเอาไว้กี่ลูกกี่ผลต่อต้น
ถ้าถ้าปีช่วงนี้คือเคยออกมาแล้วเคยได้ประสบการณ์น่าจะน่าไม่ต่ำกว่าต้นละยี่สิบลูกครับ
ต้นยี่สิบลูกนะครับ
ได้ครับ
และต้นยี่สิบปีแหละครับ
ต้นยี่สิบปีเนี่ยประสบการณ์เคยอยู่ที่หกสิบน่าจะร้อยครับต้นละร้อยได้ครับ
นี่เคยได้หกสิบลูกนะ
หกสิบครับหกสิบครับ
แล้วลักษณะผลน้ำหนักมันเป็นยังไงครับ
ลักษณะผลน้ำหนักนี้คือจะเป็นรูปทรงกลมห้าภูขึ้นครับ
น้ำหนักแต่ละลูกกี่กิโลครับ
ขั้นต่ำนี่คือจะอยู่สาม สามกว่าๆไม่เกินสี่ห้าโลครับ
โอ้ยก็ถือว่าน้ำหนักถ้าเขาเรียกว่าส่งออกก็เรียกว่าลงกล่อง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับก็เหมาะเลยแล้วกลิ่นสีมันล่ะครับตอนในอดีตนะที่เราเคยใช้คู่หูสามเกลอ
ลงกล่อง ครับ
กลิ่นมันเป็นยังไง
ตอนนั้นคือสีกับกลิ่นก็คือพอเราใช้เนี่ยสีมันจะเป็นสีคล้ายๆสีทองขึ้นเนื้อเนื้อจะเป็นสีทองขึ้นเหลืองขึ้นน้ำจะเป็นสีเขียวออกเขียวๆครับคือสมบูรณ์ครับดูดูที่ต้นแล้วก็ดูที่ลูกเนี่ยจะสมบูรณ์
โอ้เปลือกหนามเรียกว่าหนามหยีแล้วรสชาติล่ะครับ
รสชาตินี่คือรสชาติดีขึ้นมากครับผมกลิ่นน้อยกลิ่นก็คือกลิ่นของทุเรียนที่ตอนสุกเนี่ยคือจะน้อยแล้วก็ละมุนลิ้นครับผม
แม่
ทุเรียนหมอนทองครับ
ใช้คำว่าทั้งกลิ่นทั้งเนื้อละมุนลิ้นแล้วก็ทำให้มีความสุขว่าตรงตามกับที่เราต้องการหรือว่าที่เรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟไหมครับ
ตรงตามมากเลยครับโดนใจมากเลยครับ
โอ้โห เนื่องจากว่าสูตรโอลิโกเมอร์เนี่ยของไคโตซานกับเวอร์แพนอะมิโนเนี่ยเวลาผสมกันเนี่ยมันละลายง่ายไหม
ตอนนั้นจะเป็นผงสีดำๆตัวนี้จะเป็นผงสีทองพอลงน้ำปุ๊บละลายน้ำดีมากครับอาจารย์
เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเราได้ผสม พวกสารอื่นๆไหมพวกยาฆ่าแมลงหรืออะไรต่าง
ใช้ร่วมกันได้เลยครับผม
ๆนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับก็หมายความว่าในสูตรสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยถูกไหมครับโดยเฉพาะคู่หูนะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่เนี่ยสามารถรวมกับสารอื่นๆได้
ได้ครับอาจารย์
อันนี้ก็หมายความว่าเราก็ต้องประหยัดแรงงานขึ้นสิครับ
ใช่ครับครับ
เพราะครั้งเดียวได้ครบถ้วนหมดเลยไม่ต้องแยกกันพ่นไม่ต้องแยกกันทำแล้วสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตาหญิงเกษตรนี่ก็ใช้ร่วมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช้ครับใช้บำรุงใบครับใช้ช่วงทำใบครับ
อ๋อ ช่วงทำใบ
ครับผม
ก็ใช้มาโดยตลอดว่างั้นถ้าถ้าทำใบเมื่อไหร่ก็ใช้นะครับ
ครับผม ใช้ตลอดครับผม
ใช้ตลอดโอ้เอาละครับเพื่อความมั่นใจของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะพี่น้องในจังหวัดศรีสะเกษผู้ที่ทำทุเรียนนะครับภูเขาไฟช่วยบอกเขาที่นึงครับว่าหลายท่านลังเลลังใจกำลังคิดว่าจะใช้อะไรดีนะครับแล้วก็มันกระทบแรงมันช่วยประคองยังไงช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ภูเขา คือมั่นใจได้ครับทุยลองต้นไม้จะตอบโจทย์เราเองครับว่าต้นไม้จะสมบูรณ์ขึ้นลูกได้เยอะขึ้นมั่นใจเลยว่าลูกไม่ร่วงแน่นอนครับประสิทธิภาพของเวอร์แพนและไคโตซานครับผมสูตรใหม่ครับผม